คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ altcoin ต่างๆเนาะที่มีโอกาสสวนทางกับ Bitcoin ในช่วงนี้นะครับหรือว่าตอนนี้เติบโตมาแรงสวนตลาดคริปโตที่มันดิ่งลงมาอยู่พอสมควรในตอนนี้นะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอะไรดีๆสำหรับเพื่อนๆชาวคริปโตกันนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูผมรบกวนนิดนึงนะยังไงขอกำลังใจ 2 วินะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ stablecoin อย่าง USDT ก่อนละกันในตอนนี้นะครับที่หลายๆคนเนี่ยหรือว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยชักเริ่มที่จะมีความกังวลในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะสำหรับ USDT นะครับที่เหมือนที่จะมีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักสำหรับ USDT ซึ่ง USDT ถือว่ามีประเด็นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะว่า มี asset ที่ back อยู่ในตัว stablecoin ของเขาเนี่ย ไม่เป็นไปตามอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะแต่หมายถึงว่าตอนนี้ชักเริ่มที่จะมีกลิ่นไม่ค่อยจะดีนักละกันหรือว่าพวกคนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ stablecoin อย่าง UST ขออภัย USDT ในช่วงนี้คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยก็ได้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาอาจจะได้ข้อมูลกันไปเนาะซึ่งนะครับส่งผลเนาะให้ตอนนี้นักลงทุนต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะเทใจหรือว่าโอนเอียงไปยังเหรียญ stablecoin ที่เป็น decentralized stablecoin หรือว่าไม่ได้ back ด้วยหลักค้ำประกันอะไรที่เขาว่ากันมาอะไรแบบนี้หรือว่าเฮ้ยเราใช้งาน decentralized finance ใช่ป่ะหรือว่าโลก DeFi ใช่ไหมครับแต่เรายังต้องมาเชื่อใจเหรียญ stablecoin ที่เป็น centralized อะไรแบบนี้หลายคนก็ตั้งแง่แบบนี้เหมือนกันซึ่งโอเคละตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าเหรียญอย่าง MIM นะครับ FRAX นะหรือว่า FRAX นะครับแล้วก็ UST ตอนนี้มีความ ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในหมู่นักลงทุนนั่นเองนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่า stablecoin ที่เป็น decentralized ที่เป็นเจ้าหลักเลยแหละในขณะนี้เนาะก็คือ Terra USD นะครับแล้วก็ DAI ตอนนี้ Terra แซง DAI ไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงนะครับก็คือ Frax เนาะ FRAX นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น stablecoin ตัวหนึ่งที่เป็น decentralized stablecoin นั่นเองเนาะก็อันนี้ Terra ผมคิดว่าหลายคนน่าที่จะรู้กันดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ ตัวหลักประกันที่เป็น asset ไป back ของตัว UST นะครับแต่คือเขาเอา productivity เอาไป back นั่นเองนะก็คือจะใช้ productivity ของ Terra นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมี Frax เหมือนกันแต่คือ Frax เนี่ยผมพูดตามตรงว่าผมยังไม่ได้เข้าไปขุดนะว่ามันทำเบื้องหลังมันทำยังไงนะครับในการที่จะ peg ราคาของดอลลาร์ให้มันตรง1ดอลลาร์ นั่นเองเนาะซึ่งสำหรับทาง Frax เนี่ยก็จะถูก back ด้วยหลักประกันบางส่วนเนาะแล้วก็ถูก back ด้วยอัลกอริทึมบางส่วนนั่นเองถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มาแรงรวมถึงนะครับก่อนหน้านี้ทาง Convex เนาะก็ถือว่าเป็นเจ้าต้นๆเลยแหละในเรื่องของ Stablecoin นะครับผมแห่งโลก DeFi เนาะก็ ทำการเชื่อมรวมกันกับทาง Frax หรือว่า Frax Finance แล้วนั่นเองนะในเดือน December ที่ผ่านมาหรือว่าวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับก็เลยได้ทำให้ตอนนี้เหรียญ FXS เนี่ยก็ได้เติบโตเรียกได้ว่าเป็น all time high อย่างรุนแรงในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับหรือว่าผู้คนไหนที่ต้องการศึกษาโปรเจกต์นี้อย่างจริงจังก็ยินดีเลยนะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมมีอะไรก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านกันหน่อยละกันนะครับนี่ตอนนี้อยู่ที่ 37.62 นะวันนี้โตขึ้นมากว่า 7% นะครับเรียกได้ว่าสวนทางตลาด Bitcoin ที่ตกต่ำอย่างรุนแรงในช่วงนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเหรียญต่างๆก็โตสวนทางกันอยู่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะเหรียญต่างๆที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ stablecoin นั่นเองนะครับผมก็ว่ากันไปนะขอแสดงความยินดีด้วยและกันสำหรับคนที่มาก่อนการหรือว่าไปศึกษาเหรียญเกี่ยวกับ Decentralized Stablecoin นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cosmos Ecosystem บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Ecosystem แล้วกันเนาะที่ตอนนี้เติบโตสวนทางกับ Bitcoin อยู่ในขณะนี้นะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะไม่ว่าจะเป็น IRIS เนาะ Secret นะครับผมแล้วก็ AKT นะครับก็หรือว่าเป็นเหรียญที่อยู่ใน Cosmos Ecosystem นี่แหละตอนนี้ เติบโตอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าการมาของตัว EVMOS นั่นเองผมเคยได้พูดถึงไปสัก 2-3 คลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ สำหรับตัว EVMOS เนี่ยคืออะไรนะครับ EVMOS เนี่ยก็จะช่วยให้เนาะโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่ใช้งาน Cosmos SDK เนี่ยสามารถที่จะมา connect ตัว IBC ได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็น EVM หรือว่าเป็นSmart Contract ที่สามารถที่จะทำให้ คนที่เขียนอยู่บน Ethereum เนี่ยสามารถที่จะมาใช้งานบน Cosmos ได้อย่างง่ายโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนภาษาอะไรใหม่นั่นเองนะก็คิดว่าน่าจะทำให้โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยชื่นชอบหรือว่า Developer เนี่ยน่าจะชื่นชอบอะไรที่มันเป็น EVM นะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกันใหม่นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนี่แหละที่จะสามารถที่จะทำให้คนที่เข้ามาสร้างอะไรต่างๆเนี่ยดึงเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาในโลกของ Cosmos Ecosystem ได้นั่นเองนะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าหลายๆตัวตอนนี้นะครับโดยเฉพาะ IRIS นะครับเติบโตวันนี้ 65% นะฮะเยอะมากๆนะแล้วก็หลายตัวเหมือนกันตอนนี้ที่อยู่ใน Cosmos Ecosystem ก็ได้เติบโตขึ้นมาในขณะนี้นะครับสำหรับตัวที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะก็คือ IRIS นะครับหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ NFT ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวที่ IRIS เนี่ยสามารถที่จะทำให้ NFT ที่อยู่บน Ethereum เนี่ย มาโลดแล่นหรือว่าข้าม chain กันได้แล้วนะฮะก็คิดว่าอนาคตถ้าเรามองว่า chain มันจะมีหลายๆ chain เชื่อมต่อกันเนี่ยยังไง Cosmos ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองแล้วก็ตัว IRIS ก็จะมาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับเน้น NFT โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำเข้าไปใน ตัว Exclusive Content เอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัว Gravity Bridge นะครับในสักวันที่4วันที่3วันที่4ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็ได้พูดถึงหลายๆตัวเนาะเกี่ยวกับCosmos นะครับแล้วก็ได้พูดถึงตัว IRIS กันไปแล้วด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชม หรือว่าในตัว Exclusive Content เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะแต่ก็ไม่มีปัญหานะคนที่ไม่ได้อยู่ในนั้นก็ไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมผมคิดว่าข้อมูลมันก็หาได้อยู่แล้วนะเพราะทุกอย่างมันก็เปิดอยู่แล้วขึ้นอยู่กับเราจะไปหาหรือเปล่าแต่ผมก็มองว่า IRIS ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตามอง แต่ตอนนี้ คือไม่ใช่ว่าตอนนี้ต้องไปซื้ออะไรแต่อย่างใดนะไม่ได้จะมาแนะนำในการลงทุนแต่หมายถึงว่าตอนนี้ราคามันแรงมากๆแล้วแหละแต่ระยะยาวผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นสำคัญบน Cosmos Ecosystem นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราพูดถึง NFT นะครับผมขอพูดถึงในเรื่องของตัว Loopring กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดนะฮะได้ ทำในเรื่องของ NFT เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะฮะตอนนี้สามารถที่จะมิ้น NFT ได้แล้วนะอยู่ที่หมายถึงค่าแก๊สนะอยู่ที่ 2.5 นะครับหรือว่าประมาณสัก 80-90 บาทประมาณนี้นะครับผมสำหรับทาง Loopring ซึ่งถามว่าดีไหมก็ถูกกว่า Ethereum นะฮะเขาบอกว่าเป็นร้อยร้อยเท่าเลยนะสำหรับค่าแก๊สนะที่ถูกกว่า Ethereum Layer 1นะครับซึ่ง Loopring เนี่ยอันนี้เป็น Layer 2นะและนะครับการที่มันถูกขนาดนี้เนาะมันก็จะความถูกเนี่ยโอเคเทียบเท่ากับพวก Solana Polygon หรือไม่ก็เป็น Binance Smart Chain นะฮะแต่คือ Loopring เนี่ยเป็น Layer 2 บน Ethereum ใช่ปะมันก็จะได้รับความ secure ในเลเวลที่อยู่ หรือว่าที่ใช้บน Ethereum นั่นเองนะก็เลยได้ว่าถ้าพูดกันตามตรงก็คือ secure กว่า หรือว่าปลอดภัยกว่านั่นเองในการที่จะใช้ Layer 2ถ้าเทียบกับ Layer 1ต่างๆนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันสำหรับ Layer 2กับ sidechain ต่างๆ หรือว่า Layer 1ต่างๆ ในณขณะนี้ก็น่าที่จะสู้แข่งขันกันอย่าง ดูเดือดเดือดเดือดเนอะในช่วงนี้นะครับก็รอติดตามกันดูต่อไปแหละว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไป อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างเต็มที่ 100%เนาะอย่างไรแล้วเราก็ดูเทคโนโลยีแหละว่าเฮ้ยมันจะไปในทางไหนแล้วเราก็ น่าที่จะทำหรือว่าน่าที่จะมีโอกาสในการทำเงินหรือว่าลงทุนอะไรกับมันได้นั่นเองนะครับยังไงก็ศึกษากันให้ดีแล้วกันสำหรับ sidechain แล้วก็ตัว Layer 2นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับทาง Cardano กันบ้างนะฮะก็อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Cardano โดยตรงนะแต่หมายถึงว่าทางโปรเจกต์ Revuto อันนี้เราได้เคยคุยกันในข่าวนานมากแล้วนะผมยังจำได้ลางๆนะครับคือทาง Revuto เนี่ยทำในเรื่องเกี่ยวกับโมเดล Subscription นะฮะที่จะใช้คริปโตเนี่ยในการที่จะเอาไปจ่าย Netflix หรือว่า Spotify อะไรต่างๆ ได้นี่แหละนะครับเป็นเหรียญของเขาเนาะตอนนี้เข้าไปเทรดหรือว่าเข้าไป list อยู่ใน KuCoin แล้วก็ Gate.io เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็น first Cardano native asset ที่เข้าไป list อยู่ใน Central Exchange ที่เป็น top tier ของโลกนะครับอย่าง KuCoin แล้วก็ Gate.io นั่นเองนะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ถือ Revuto นี่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับแต่ก็ เริ่มที่จะมีอะไรบางอย่างแล้วกันสำหรับ chain Cardano นะครับก็ขอเอาใจช่วยให้มี use case ต่างๆ มาให้กับแฟนๆ ADA ได้ใจชื้นกันเร็วๆนี้ละกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Immunefi กันบ้างนะฮะก็ report ล่าสุดเนาะของ ปีที่แล้วนะครับว่า DeFi เนี่ยมีการแฮ็กกว่า 10 billion นะครับหรือว่าประมาณสัก 3 แสนล้านบาท นั่นเองนะซึ่งถือว่าเติบโตมาอย่างมากเลยแหละ ถ้าเทียบกับในปี 2020 นะฮะสำหรับตอนปี 2021 แต่ผมก็คิดว่าปี 2022 หรือว่าปีนี้มีโอกาสที่จะเยอะกว่านี้ได้นะ ไม่ใช่ว่า ระบบของ DeFi มันไม่ดีแต่อย่างใดแต่หมายถึงว่ามันมีโปรเจกต์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เยอะเนาะแล้วก็หลายๆโปรเจกต์เนี่ยก็อาจที่จะมีช่องว่างหรือว่าช่องโหว่ในการที่จะทำให้แฮกเกอร์เข้าไป ดึงเงินอะไรต่างๆ ได้นั่นเองนะแต่ก็โปรเจกต์ที่ใหญ่ๆอย่างเช่น Uniswap หรือว่า Compound อะไรแบบนี้มันก็แข็งแกร่งมาก มันยังไม่ได้โดนแฮกอยู่แล้วนะ แต่โปรเจกต์เล็กๆ ยังไงก็ถ้าใครเข้าไปใช้งานอะไรยังไงก็ควรที่จะระวังกันเอาไว้ด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับทาง Immunefi เนี่ยเขาทำอะไรนะครับผมก็คือเขาทำในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบแล้วกันเนาะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยโปรเจกต์ไหนหรือว่า chain ไหนที่มีความเสี่ยงในการที่จะแฮกอะไรแบบเนี้ยก็เข้าไปตรวจสอบให้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนี่แหละ แล้วก็ได้รับเงินนะครับอย่างเช่นล่าสุดก่อนหน้านี้เนาะที่ทาง Immunefi เนี่ยได้พบว่า Polygon เนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะถูกแฮกกว่า 10 billion นะหรือว่า 3 แสนล้านบาทเลยนะครับผมในช่วงก่อนหน้านี้เนาะก็เลยได้แก้ไขอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ทาง Immunefi เนี่ยก็ได้รับเงิน เป็นค่าตอบแทนแล้วกันประมาณสัก 100 ล้านบาทนั่นเอง 3.47 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะสำหรับทางโปรเจกต์ Immunefi เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ละกันที่เป็น White Hat นะครับที่จะเอามาช่วยตรวจสอบ chain ต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ให้รอดพ้นต่อการแฮ็กจากทางแฮกเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งทีนี้นั้นถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าจริงๆแล้วถ้าอนาคต การแฮ็กมันเยอะขึ้น หรือว่ามันก็อาจที่จะควบคุมได้ไม่หมด หรือว่าดูแลได้ไม่หมดเนี่ย โปรเจกต์ต่างๆที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Insurance ก็มีโอกาสเกิดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ลองบอกกันมาหน่อยแล้วกัน แต่ผมคิดว่าก็น่าจับตามองเหมือนกันสำหรับโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Insurance นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ Insurance ยังไม่ได้รับความนิยมอะไรมากมายนักในณขณะนี้นะ เพราะว่า ดีที่สุดนะฮะในหมวดหมู่ของ Insurance เนี่ยก็อยู่อันดับ100กว่านะครับผมนะ100 200อะไรแบบเนี้ยก็ ถ้ามันมาผมคิดว่าก็น่าจะเป็นโอกาสอะไรกับโปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้ยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อละกันเนาะสำหรับ คนที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการประกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงกดเข้าไปในลิงก์ Shopee ได้เลยเนาะเราก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเสื้อหรือว่าสั่งซื้อหมวก ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็จะพยายามรีบส่งภายในเดือนนี้นะครับยังไงเร็วๆนี้จะทำการปิดในการรับออเดอร์แล้วนะทุกสินค้าจะเป็น pre-order นะครับผมยังไงก็เข้าไปสั่งซื้อเพื่อจะเป็นการ support ช่อง Crypto Dog กันได้เลยนะครับหรือว่าผู้คนไหนที่ต้องการสั่งซื้อกาแฟนะครับสามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้หรือว่าปุ่มจอยแบบนี้ กดเข้าไปแล้วก็สามารถสั่งซื้อให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยนะเพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะฮะอยู่ได้เพราะว่าการ support ของเพื่อนๆล้วนๆยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไปดูในส่วนของตัว Exclusive Content ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะผมเพิ่งโพสต์ไปในส่วนของตัว Tab Community นะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปดูนะสำหรับตัว IBC Gang Cosmos Gravity Bridge Chain นั่นเองนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันมากๆเลยนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ